สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวัสดีวันวาเลนไทน์นะครับผมก็วันนี้ผมก็อ่านวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะแต่คลิปนี้น่าจะลงวันที่สิบห้าหรือไม่ก็สิบหกกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับผม ก็ถือว่าลงคลิปย้อนหลังละกันนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเอาเสียงในนี้นะครับผมเสียงอันไหนดีล่ะทุกคนว่าอันนี้หรือเปล่า
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
อ่าฮะคนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะเป็นไงเหมือนปะเหมือนตรงไหนเดี๋ยวเสียงไหนดีอันนี้หรือเปล่า
ฝันดีนะครับ
อันนี้
รักอย่างแรง ฮักเจ้าหลาย
ชุบหน่อยนะ
ไอ้เสียงอ้อนว่ะ
ชุบหน่อยนะ
ชุบหน่อยนะเอาอะไรดีวะ อ่าคนที่หล่อขนาดนี้แล้วกันนะครับผมอ่าฮะ มาคนที่หล่อขนาดนี้เดี๋ยวเรามาใส่เสียงกันก่อน ใส่เสียงตรงไหนล่ะ อ๋อนี่ไงข้อความด่วน เอ่อหมดหมดหมดเข้าไป อันไหนอ่ะ
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
อ๋อแล้วก็
วุ่นวายวุ่นเฮ้ยแน่จริงก็จับให้ได้สิ
โอเค มา มันอยู่หรือเปล่าวะโอเคน่าจะได้แล้วล่ะนะ โอเคครับทุกคนผมก็จะมาเล่นอะไรดี ในเกมนี้โอเคทุกคนในคลิปนี้ผมจะมาสุ่มทีมลงแรงแล้วกันนะครับผมอ่ะสักเกมนะครับผมว่าจะขึ้นสีดาวหรือเปล่าถ้าขึ้นสีดาวดวงก็ดีจัดนะต้องฆ่าได้เยอะที่สุดถึงจะขึ้นสีดาวมันต้องบวกเท่าไหร่โอ้โหแปดห้าคงไม่ได้หรอกปะเออ ไปสักเกมแล้วกัน มาครับทุกคนทะเลทรายวะครับเออแล้วเพื่อนเบอร์สี่แยกไปแล้วว่ะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยแล้วเพื่อนแยกไปแล้ว ตามเพื่อนละกัน แล้วเพื่อนจะไปลงไหนลงวงกดเหรอเพื่อน โอเคเราตามเพื่อนนะเพื่อนชื่ออะไร โลแปดชื่อว่าโลแปด โอ้โหแล้วเยอะจัด ชิปหายแล้วไง มาขอเพิ่มกำลังใจ
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
อ๋อคนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณเนาะจะเล่นเกมโหดหรือเปล่านี่คนละเรื่องกันนะครับเพื่อน เพื่อนอย่าเพิ่งล่วงนะเพื่อนโอ้ยพูดแต่ไม่ทันขัดคำ โอ้ยได้อักมา มีตัวนะ ผมไม่รู้มันอยู่ไหน โอ้ยนี่เพื่อนนี่หว่า โอ้ยเพื่อนลงไปอีกแล้วหนึ่ง อ้าวไอตัวอะ มันไม่ใช่เพื่อนเหรอ หรือไงเดี๋ยวผมตาฝาด รีบล่วงเกินอ่ะ ใครจะไหวแล้วครับเนี่ยเอ้ยเพื่อนสวย ยิงร่วงไปหนึ่ง
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
อุ้ย คนที่ยิงคมขนาดนี้เป็นของคุณนะ นี่ไง คนที่อัดตัวตายขนาดนี้เป็นของคุณนะ ชิบหาย ไอไอตัวนี้ก็ยิงคมเกิน มันก็ยิงคมเกินเพื่อน ไม่ใช่อะไรอ่ะ ไอตัวนี้แม่งยิงโคตรคมอ่ะ ดีนะผมมีหมวกหนึ่งอยู่ ไม่ใช่สิ หมวกสองเออ ถ้าผมไม่มีหมวกสองน่าจะร่วงไปแล้ว
ฮักเจ้าหลาย
เอ้ยฮักเจ้าหลายเพื่อนก็เอามาว่ะ สวยเลยวันนี้เรามาธีมวาเลนไทน์กัน แต่ว่าผมไม่ได้ใส่เสื้อสีชมพูดิ มันเป็นเสื้อสีแดง อืม ชุบได้หนึ่งคนนะ เราไปช่วยเพื่อนกันก่อนดีกว่า
นะตัวเอง
เฮ้ยรักนะตัวเองรักนะครับ รักตรงไหน
คนที่หล่อขนาดเนี้ยเป็นของคุณนะ
ฮักนะเจ้าเอ้ยแล้วเพื่อนคนนี้แลกหมดเลยหรือเปล่าทำไมมีทุกเสียงเลยอ่ะ เวอร์จัดอะเพื่อนเวอร์จัด นึกว่าเราจะไม่รอดละ ดีนะ ยังไหวอยู่
คนที่หล่อขนาดเนี้ยเป็นของคุณนะ
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ เฮ้อผมชอบคำนี้จัดเลยอ่ะ
ขอของหน่อย
เอาดีผมชอบคำนี้จัดเลย มาครับเพื่อน เพื่อนไม่มาเหรอ ไม่เป็นไรผมเปิดคนเดียวก็ได้ ฟ้าบเอ้ย ของดี ดีตรงไหน สกาอัพหนึ่งวะ สกาก็ได้ กับระเบิดวางไปเลย เดี๋ยวคนมา เดี๋ยวคนมาเก็บนะ เอ้ยโทก้อนวะ เอาโทก้อนดีกว่า มา โทก้อนนี่แหละ เหมือนมีตัวข้างหน้า เหมือนผมเห็น หรือผมตาฝาดอีกละ นั่นไง มีจริง เปิดเลย ผมเปิดหมดไม่สนใครอะ ท่านมิตี้ผมก็ชิบหายนะ ไปดีกว่าวะ ไปดีกว่าไม่อยู่ละ มันน่าจะมีตี้ ทรงนี้มีเพื่อนแน่ ไปหาเบอร์สี่ดีกว่า ไปดีกว่าวะ เอ้ย มีตัว มีตรงนี้ มีตัวตรงนี้ มีตัวตรงนี้ นั่นไง โดนไปเจ็บอยู่ ผมยิงฟรีได้ปะเนี่ย เอ้ามันไปไหนลูกหมดแล้ววะมันเห็นผมเหรอ นู่นนู่นนู่นคอนเทนเนอร์ โอ้มันเยอะว่ะ มันมีตี้แน่นอน โอ้ยโดนเต็มหัวเลยแบบนี้ ทุกคนเห็นปะ เต็มหัวเลยไม่ตายแดงๆเลยนะ เอ้ยมีคนเหยียบกับระเบิดผมฝั่งนู้น มีตัวเหยียบกับระเบิดผมไม่สนละไอตัวฝั่งนี้ มันน่าจะลงใหม่หรือเปล่า ถ้าไม่มีตี้มันน่าจะไม่ไหวกับผมหรอก ไอตัวฝั่งนั้นอ่ะ ไปดิครับผมรออะไร มันมีตัวมันมีตัว ล่วงไปหนึ่ง ผมเห็นอยู่ข้างนอก โอ้ยชิบหายละ ฮะ ข้างหลัง ผมตายเลยว่ะ อุตส่าห์มาอย่างสวยมายิงอย่างสวย ขอหวังที่เบอร์หนึ่ง ขอบคุณครับเพื่อนเบอร์หนึ่งโหดจัดเอาจัด ผมไม่ไปลงที่เดิมละลงตรงนี้ดีกว่า ไปลงตรงนั้นไม่น่าไหวว่ะมันเยอะจริง โอ้โหผมโดนข้างหลังยิงสไนยิงผมอ่ะ อุตส่าห์เขาไปยิงตายแบบแล้วนะ อ้าวมันยังตายให้ผมอยู่สวยเลยดิ ยังได้คิวอยู่เลย ดีว่ะ เอาอะไรเอาของฟรี ฟ้าไบซ่อนดีกว่า กระสุนฟรี เอาดิ มาเอ้ยอยู่บนนี้ดีจัดนะ เดี๋ยวผมรอยิงตัวด้านล่างเลย อยู่ฝั่งนี้มีตัว ล่วงปะเฮ้ยเจ็บแล้วนะ สวย เรียบร้อยไปดิ สวยเพื่อนสวย เอ้ยกระสุนฟรีรับไม่ได้แล้วกระสุนหมด ผมรับกระสุนฟรีไม่ได้แล้วว่ะ กระเป๋ามันเต็มเอ้ยไม่ใช่กระเป๋าเต็มดิ มันรับฟรีไม่ได้แล้วกระสุนก็จะหมดละ ไปละโดนผมไปละ โดนผมไปไหน อ่าโดนผมไปไหน อ๋อฝั่งนู้นด้านล่างนู้น อ้าววิ่งไม่ไปล่ะ แล้วเบอร์สี่ล่วงอีกแล้ว ไม่มีตัวมาลงใหม่นะเนี่ยด้านบนอ่ะ มันยิงเบอร์หนึ่งแล้วล่วงเลยวะ นี่ไงมันอยู่ตรงนี้ อุ้ยผมผมทำอะไรของผมวะเนี่ย ชุบได้อยู่ มีตัว ฮะ โอ้ยตัวนั้นมันโคบอยู่ โอ้ยผมทำอะไรวะเนี่ยแล้วเหลือเบอร์สาม ไหวปะเนี่ยเพื่อน สวย เหลือเบอร์สามคนเดียว มันอยู่ด้านบนว่ะอ๋อแล้วเพื่อนยิงไรเอาเอาเอาเพื่อนเพื่อนเพื่อน สวยเอ้ยเพื่อนยังสวนได้วะ นี่ไง โอเคตอนนี้เพื่อนเรายังไปต่อได้ เหลือสิบหกคนเอ้ยผมน่าจะบวกเยอะอยู่ผมได้ตั้งสองคิวนะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนโดนยิงโอ้ยโอ้ยทำไมมันยิงแบบนี้ เพื่อนโคตรเจ็บเอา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 แล้วเพื่อนเราหลอนหลอนอะไรเนี่ยเพื่อน ไอตัวนี้โอ้โหเรียบร้อยได้ที่หกบวกสี่สี่ เฮ้ยไม่แย่นะ เฮ้ยบวกเยอะจะขึ้นแล้วว่ะ เฮ้ยบวกเยอะจริงบวกเยอะอยู่สี่สี่ได้สองคิว damage พันเก้าเออ damage เยอะจัดนะครับผมเป็นไงสุ่มทีมลง rank เออ ก็ก็เหมือนปกติอะผมก็สุ่มทีมทุกตาที่เล่นนะครับผมแต่อันนี้คือมีอะไรพิเศษก็คือ คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะครับ